แล้วครับปิดพระนาคปกครับนี่ครับเป็นเนื้อผงน้ำมันเก่าๆนะครับนี่ ปิดแล้วนะครับปี2521นะครับนี่เห็นไหมครับออกที่สระบุรีนะครับ ผ้าบ้านๆเลยนะครับเห็นไหมครับฐานชั้นแรกจะมีรอยเขาเรียกว่ารอยขี้ยุงครับภาษานักเล่นครับคือคราบหิ้งนั่นแหละครับนี่ เห็นไหมครับนี่คราบหิ้งอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ด้านหลังเห็นไหมครับเม็ดแบบนี้เป็นคราบหิ้งที่วางเอาไว้เห็นไหมครับ ก็ถือว่าพระสมบูรณ์ดีนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันเก่าๆเห็นไหมครับตามขอบนี่มีลักษณะรอยครูดนะครับรอยครูดของมวลสารเวลาตัดพระ ตัดลักษณะเวลาเห็นไหมครับท่านผู้ชมรอยครูดรอยมวลสารนะครับเห็นไหมครับเป็นธรรมชาติของพระนะครับนี่เห็นไหมครับด้านในเห็นไหมครับ คาบหิ้งๆครับท่านดู ผมจะพยายามให้ท่านดูหลากหลายมุมนะครับนี่ นะครับโอเคไหมครับ นี่ท่านดูฐานชั้นแรกเนี่ยเห็นไหมครับฐานคล้ายๆกับพญานาคนี่เกล็ดพญานาคเห็นไหมครับ ลักษณะดำๆเห็นไหมท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับนี่คาบหิ้งๆนะครับเขาจะใช้พิจารณากันเยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชมก็รายการนี้ก็ไปอยู่ท่านนายกที่บุรีรัมย์นะครับสวยงามมากนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชม ขอให้ท่านและครอบครัว ร่ำร่ำรวยๆแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ผม ท่านนายก และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับ เงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านแหละครับ ก็นะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับหากวาจาใดผมพูดดีอยู่แล้วก็ขอให้เรื่องนี้เกิดเป็นผลดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ